ฮัลโหล สวัสดีจ้า โอ้ย บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้งานยุ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะพาไปเที่ยวอันน่ะ คืออัน Porte de Versailles เขาเจ้ามันมี แม่นหยัง มีการมาแสดงสินค้าเนาะจ้ะ ถ้าแม่นบ้านเฮารู้สึกจะเป็นแบบเมืองทองธานี ได้ยินเพื่อนๆ ว่าเด้อ ดาก็บ่เคยไปดอก เมืองทองธานี นี่แม่นแผนที่รถไฟใต้ดินเนาะ ในเมือง Paris วันนี้ดาจะเดินทางไปกับรถไฟใต้ดิน เพราะว่าบ่ได้เอารถเข้าไป มันจั่งแบบสบาย ไปง่าย สะดวก บ่ต้องหาบ่อนจอดยาก แต่จริงๆ แล้วเรื่องไปฮอดหั้นก็มีบ่อนจอดอยู่ดอก แต่ว่ามันค่าจอดคงจะแพงไปนิดนึงนะจ๊ะ มาฮอดปุ๊บก็มีการแจกลูกอมให้เนาะจ๊ะเนาะ นี่ ริโกลานี่เพิ่นเฮ็ดโฆษณาขนมเพิ่น ลูกอมเพิ่นเนาะ แบบเป็นฮ้อนบ้านเฮานั่นแหละ นั่นล่ะจ้ะ โอเค เสร็จแล้วเฮาก็ ผู้ใดมีอันน่ะบัตรแล้ว เฮาก็บ่ต้องไปต่อคิวซื้อบัตรเนาะ เฮาก็มีทางเข้าโดยตรง ส่วนไอดาวันนี้ได้บัตรฟรีนะคะ นั่นเป็นสวัสดิการโรงงานของน้องชายเนาะจ้ะ เพิ่นเอามาให้ ถ้าว่าเฮาบ่มีบัตร เฮาไปซื้อบัตรหั้น เสาร์อาทิตย์นี่เต็มราคากะ 16 ยูโรต่อหนึ่งคนนะคะ นั่นแหละจ้ะ เสาร์อาทิตย์ 16 ยูโร วันนี้ไอดามาฟรี วันนี้นะคะ พิเศษมันครบรอบ 120 ปีของ Foire de Paris แต่ว่าดานี่ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศสนี่ ทุกปีดาก็ต้องไป foire ตัวนี้นะ ไปงานอันนี้ เพราะว่ามักพี่น้อง มักไปเบิ่ง ไปชิม ไปดู ไปนู่นไปนี่ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮาได้เบิ่งใหม่ๆ เรื่อยๆ แต่ละปีหั้นนะ นั่นล่ะจ้ะ ตอนนี้ดามาฮอดก็เพิ่งเปิด กำลังเปิดเนาะจ้ะ 10 โมงเช้าเพิ่นก็เปิดฮอดนู่น ทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่ม ดาก็บ่ได้ละว่า บ่ได้เบิ่งอันนั้น มาถึงปุ๊บเห็นหยัง สุขุมวิท <laughs> เป็นฟู้ดทรัคเนาะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนแขก แขกนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นขายฮาลาลหมดเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าเป็นฟู้ดทรัคหน่อย เป็นของอาหารไทยเนาะ คือเฮาได้เห็นนั่นล่ะ มีราคาติดไว้เรียบร้อย ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะไปตึกแรกนะคะ ไปเบิ่งโซนเอเชียกันก่อนว่า วันนี้มีอะไรน่าสนใจ เข้าไปปุ๊บ นี่มาเลยพี่น้อง ก็เป็นของอันใส่อันน่ะสัมภาระอันเล็กๆ น้อยๆ กระจุงกระจิง ก็มีเสื้อม่อฮ่อม เสื้อผ้าฝ้าย เสื้อ สังเกตว่าปีนี้เนาะจ้ะ มีฮ้านเวียดนามกับจีนเยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของเวียดนามนะจ๊ะ ผลไม้เพิ่นก็จะเอามาแต่บ้านเพิ่นโดยตรงหรือยังไงก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ ลูกมังกรน่ะลูกละตั้ง 7 ยูโรพี่น้องนะคะ อันนี้แม่นอินโดนีเซียพี่น้อง อันนี้แม่นอินโดนีเซียเนาะ มีกะต่าสานแบบน่ารักน่ารัก ผู้ใดมักสไตล์นี้ก็สนุกเลือกพี่น้อง มีให้เลือกเยอะแยะนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้แม่นประเทศใดเนาะนี่เนาะ ประเทศแถวเปรู รู้สึกจะเป็นเปรูนะคะ นั่น และนี่ก็คืออินเดียจ้ะ อินเดียนะคะ อินเดียก็มากันเยอะมากๆ พี่น้อง อันนี้มันอยู่ติดกันก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเขาเจ้าขาย อันนี้คืออันเฮ็ดอันสมูทตี้เนาะจ้ะ นี่เป็นเชค อันเป็นเบลนเดอร์น้อยๆ นี่ขนมของโปรดนะคะพี่น้อง อยู่ใน Paris ในร้านทั่วไปนี่บ่ได้มีขายเด้ ขนมดำๆ นี่ มันแซ่บพี่น้องนะคะ ชิ้นละ 6 ยูโรวันนี้นะคะ อันนี้ก็มาจากบอร์โดนะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ ติดกันอีกด้านหนึ่งจะเป็น Made in France นะคะ นี่ อันนี้ร้านไทยพี่น้อง ปีนี้ฮ้านไทยบ่ได้มีหลายเด้อจ้ะ มีร้านสองร้านนี่แหละ ดาก็เดินเลาะหาอยู่ แต่ว่าไม่มีนะคะ มีน้อยมาก มีน้อยมาก อันนี้เป็นฮ้านอินเดียจ้ะ อินเดียจะมีเยอะมากๆ นะคะ มีอินเดีย มีเวียดนาม มีที่ว่าหลายกว่าหมู่ละแม่นนี่ล่ะ อ้าว เดินไปเดินมาเฮาก็หิวข้าวแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ดากะนี่แซนด์วิชนะคะ แบบเขาเอิ้นหยัง แบบอัน artisanal อันน่ะ เพิ่นเฮ็ดเองหั้นนะ นั่นล่ะ ขนมปังกรอบอร่อย ก็จะใส่แฮม ใส่เนย ใส่หยังแบบนี้ แบบสไตล์ของฝรั่งเศสเขาเอิ้น jambon beurre เนาะจ้ะ นั่นแหละ เฮานี่มักกินเนาะจ้ะ แต่ว่าผู้ใดบ่มักก็มีหลายอย่างให้เลือกอยู่ทางในเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นะคะ ต้องชิม เขาเปิด เขาตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆ ไว้ให้เฮาชิม ชิมแล้วพอใจซื้อ ไม่พอใจก็ไม่ซื้อ <laughs> ไอดาเนี่ย โอ้ย เดินชิมไปทั่วพี่น้อง อันนี้ไอดาชอบนะคะ ซื้อมาชิ้นหนึ่ง เขาขายเป็นกิโลพี่น้อง กิโลละ 70 ยูโรนะคะ แต่ว่าเฮาสามารถเอา 100 กรัม 200 กรัมจั่งซี้ได้เนาะจ้ะ นั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็ของชอบพี่น้อง เอาจัดไปใหม่ๆ ร้อนๆ นั่น อันนี้แม่นม่วนกันนี่ ชิมแล้วก็เต้นกันแล้วก็ซื้อติบัดนี้พี่น้อง ทีนี้อันนี้พวกอาหารเที่ยงเด้อ เวลาเฮาอยากกินแบบ เขาเอิ้นหยัง อาหารของแต่ละภาคเนาะจ้ะ เป็นแต่ละจ้ะ อันนี้เนี่ย โอ้ย อันนี้ก็จะแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> นั่นแหละจ้ะ โอเคนะคะ จานหนึ่งก็ 20 กว่าเหรียญจ้ะเนาะ เฮาก็เลือกเอาว่าเฮาสิกินหยัง แต่ว่าส่วนไอดาวันนี้กินแซนด์วิชพี่น้อง เพราะว่าไม่มีเวลาเยอะเนาะ อันนี้แม่นปูติน ปูตินนี่แม่นอาหารแคนาเดียนนะจ๊ะ ของประเทศแคนาดา บ่แม่นปูตินโซเวียตเด้อจ้ะเด้อ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็น แม่นหยัง เขาเอิ้นหยัง อันนี้เขาทำเป็นแฮมแบบคาแกลตเนาะจ้ะ เอาฟรอมาจมาย่างแล้วก็ใส่แฮม อันนี้แม่นเหล้าไวน์แดง เอมิเลียนคองครีจากบอร์โดพี่น้อง ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เพิ่นก็ให้ซิมอยู่เด้พี่น้อง ผู้ใดอยากซิมเพิ่นก็ให้ซิมเนาะจ้ะ ซิมแล้วก็ซื้อซอยเพิ่นแหน่ <laughs> เมื่อตะกี้นี่เป็นการโชว์นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เฮาสิเข้าโซนแอฟริกานะคะ แอฟริกานี่มาปุ๊บเฮาก็พ้อประเทศนี่มาดากัสการ์เนาะจ้ะ มันเป็นเกาะอยู่ข้างทวีปแอฟริกาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ขายถูกพี่น้อง อันนี้มีแต่ 5 ยูโรนะคะ เป็นตะกร้าสานเป็นชั้นๆๆๆ เฮามาใส่ดอกไม้ใส่อิหยังก็ได้ แบบอันน่ะ ใส่ของโชว์ก็ได้ อันนี้ก็มาถึงพี่ใหญ่ของเราพี่น้อง อเมริกานะคะ จะเป็นพวกเครื่องอินเดียเนาะจ้ะ อินเดียแดงเนาะจ้ะ อินเดียแดงมา มีนั่นละ มีทุกอย่าง ทีนี้ก็มาถึงแอฟริกาใต้นะคะ ดาสังเกตว่าพวกเพิ่นนี่มีฝีไม้ลายมือเรื่องแกะสลักเป็นไม้ เห็นบ่ บางทีตัวสัตว์น้อยๆ หนึ่งก็แกะสลักได้งาม ไอดาเบิ่งแล้ว ทีนี้ก็มาถึงโซนอินเดียนะคะ นี่ทั้งเงินทั้งทองมาเพียบพี่น้อง อันนี้ ตัวนี้ประเทศใดเนาะ ประเทศใดเนาะบัดนี้เนาะ อ้าว อยู่แถบนี้ละ นี่แอฟริกา ในประเทศในทวีปแอฟริกานี่แหละนะคะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งเนาะจ้ะ เปลี่ยนตึก โอเคนะ เปลี่ยนตึกแล้วบัดนี้ไปอีกโซนหนึ่ง หน้าที่ก็คือเดิน เดิน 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 แล้วก็เดินนะคะ ถ้าเฮาสิไปหั่น เฮาต้องเตรียมรองเท้า บ่ให้เจ็บตีนเด้พี่น้อง เวลาย่างไกลเนาะ แต่ละตึกนี่เห็นไหมคะ แต่ละตึกมันสิมี 1 2 3 ฮอด 7 เฮาก็ย่างตึกนั่นตึกนี่ ดูชั้นนั่นชั้นนี่ว่าเฮาจะไปเบิ่งหยังแหน่เนาะจ้ะ ตึกนี้แดชอบมากๆ พี่น้อง มันจะเป็นแบบพวก แม่นหยังเนาะ หลายอย่างนั่นแหละ อันเป็นเครื่องเฮือน เป็นเครื่องตกแต่ง
Intéressant.
ของโปรดไอดาเลยนะคะ ต้องแวะมาเบิ่งทุกปี อันนี้แม่นจักรเฮ็ดอันน่ะ poterie เนาะจ้ะ นี่ อันนี้คือแบบอันเวลาเฮาอยากปักนั่นปักนี่ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เป็นอันเล็กๆ ที่แบบว่าเฮาซื้อแล้วก็สามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ ไอดาไปเบิ่งมาแล้ว โอเคนะคะ แล้วบัดนี้เหยื่อข้าวปุ้น <laughs> เหยื่อข้าวปุ้น อันนี้เพิ่นก็ขายเครื่องขูดนั่นนะ อันนี้ไอดาชอบมากๆ พี่น้อง ซื้อมาหน่วยหนึ่งเตารีด ไปเบิ่งเพิ่นรีด ป๊าด บัดนี้ละสิได้รีดคู่มื้อนะคะ อันนี้โซนหม้อแหกแตกกะโปะ โมลิเน็กยกมากันทั้งโรงงานเลยพี่น้อง เบิ่งราคาดีๆ เด้อจ้ะ เฮาเบิ่งราคาของเพิ่นแล้วเฮาเช็คในอินเทอร์เน็ตของเฮานะ ในเช็คอันใน Google หั้นนะ ว่ามัน อินเทอร์เน็ต เพราะว่าเช็คใน Google เนาะ ว่ามันราคามันโอเคกันไหม นั่นแหละ นี่ แต่ว่าส่วนหลายละเครื่องพวกนี้นี่ เฮาซื้ออยู่หั่นจะถูกกว่านะ เฮาซื้ออยู่ข้างนอกอยู่ได๋ สำหรับเครื่องพวกนี้เด้อจ้ะ เสร็จแล้วก็เดินไปเดินมาตั้งแต่เช้า เปิด 10 โมงเช้านะจ๊ะ ตอนนี้พี่น้องเมื่อยแอกแลก เพราะว่าตอนนี้จ้ะ 5 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย กลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดมื้อนี้มาเที่ยวนำกันสนุกไหมคะ